จริงหรือไม่นะครับที่ผู้ชายแท้ๆในยุคสามก๊กแต่งหน้าทาปากใส่เสื้ออบร่ำนะครับตั้งแต่ยุคก่อนราชวงศ์ฉินถึงราชวงศ์ฉินและก็ราชวงศ์ฮั่นผู้ชายจีนนะครับก็ถือเอาความล่ำสันเข้มแข็งเป็นความงามในอุดมคติมีแต่เด็กบำเรอกามและก็นักร้องนักแสดงอย่างพวกงิ้วจึงจะสำอางอ่อนช้อยแต่ในยุคสามก๊กราชวงศ์หวุยและก็ราชวงศ์จิ้นพวกผู้ชายค่อยๆนิยมแต่งหน้าที่พวกเขาชอบมากที่สุดก็คือการทาปากและก็ผัดหน้าทาแป้งตามพงศาวดารสามก๊กภาคหวุยก๊กบทวังเวยสองนะครับประวัติหลิวฟู่บันทึกไว้ว่าโจสิทธิ์นะครับผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นยอดคนเด่นแห่งราชสกเจี้ยนอานเพื่อจะต้อนรับหานตานฉุนบัณฑิตของขงจื้อผู้ที่มีชื่อเสียงถึงกับเคยเข้าที่นั่งช้าไม่พูดจากับใครขณะนั้นอากาศร้อนโจสิทธิ์นะครับจึงเรียกผู้ติดตามให้เอาน้ำมาให้เขาล้างหน้าแล้วก็ทาแป้งแสดงชัดเจนว่าโจสิทธิ์ทาแป้งนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ นอกจากโจสิทธิ์แล้วนะครับลูกผู้ดีมีตระกูลบางส่วนก็ชอบแต่งหน้าทาแป้งหนังสือซื้อชัวซินอีเรื่องเล่าสำนวนใหม่บรรพหยงจื้อหลิวเซี่ยวนะครับทำคำอธิบายโดยยกข้อความจากหนังสือวุยเลวี่ ประวัติสังเขปราชวงศ์หวุยมาว่า โหอันนะครับเหอเอียนจีนกลางหลงรูปตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ทาแป้งไม่เคยห่างมือเวลาเดินจะมองดูเงาตัวเองเพื่อสำรวจความสวยงามคำว่าผ้าปกติหมายถึงวัสดุที่ทอจากไหมผ้าแป้งในที่นี้น่าจะหมายถึงอย่างพับทาแป้งในปัจจุบันเป็นถึงหลานโหจินเหอนะครับหรือว่าเหอจิ้นแม่ทัพใหญ่ลูกเลี้ยงของโจโฉและนักปรัชญาผู้โด่งดังสูงสุดคนหนึ่งในสมัยนั้นแต่โฮอันตลับแป้งไม่ห่างมือประจักษ์ชัดว่าเขาเติมแป้งแต่งหน้าได้ทุกเวลาแสดงว่าโฮอันทาแป้งแต่งหน้าอยู่เสมอ ความนิยมแต่งหน้าทาแป้งนี้เข้มข้นยิ่งขึ้นตลอดมาจนถึงจุดสูงสุดในราชวงศ์ฉีและก็เหลียงแห่งราชวงศ์ใต้ลูกหลานผู้ดีแต่งหน้าทาแป้งกันเกือบทุกคนไม่ใช่แค่ทาแป้งแต่ยังใช้ถูจูก็คือทาสีแดงอีกด้วยคือใช้สีแดงแต่งหน้าทาปากคล้ายการทาลิ้นจีในยุคหลัง ในหนังสือเอี้ยนซื่อเชิญหวินนะครับคำสอนตระกูลเอียน บทเชี่ยนเสนะครับก็เตือนให้ใฝ่ศึกษากล่าวว่าในยุครุ่งเรืองของราชวงศ์ใต้ลูกหลานผู้ดีไม่มีที่จะอบเสื้อผ้าและก็ไม่สามารถทาแป้งแต่งแต้มได้ด้วยสีแดงความนิยมนี้ก็พัฒนาไปจนทุกคนทำเหมือนกันเห็นได้ถึงสมัยนิยมอันเข้มข้นในเรื่องนี้และก็ช่วงเวลานี้นะครับ นอกจากทาแป้งแต่งหน้าแล้วผู้ชายในยุคสามก๊กยังนิยมอบร่ำเสื้อผ้า โจผีก็ชอบเรื่องนี้ พงศาวดารสามก๊กจี ภาควุยก๊ก บทประวัติฟังนี้ บันทึกไว้ว่า องค์กษัตริย์หรือว่าโจผีขี่ม้าม้าไม่ชอบกลิ่นหอมของเสื้อผ้า ตกใจกัดหัวเข่าของพระองค์ พระองค์จึงกริ้วมากสั่งให้สังหารม้าตัวนั้นทันที พระเจ้าหวีเหวินตีนะครับก็อบร่ำเสื้อผ้ากลิ่นหอมฉุน จนม้าผวากัดเอาหัวเข่าของพระองค์ ดังนั้นตั้งแต่รัชศกเจี้ยนอานปลายราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นมา ผู้ชายก็ชอบแต่งหน้าอบร่ำเสื้อผ้า กล่าวได้ว่าเป็นความนิยมพิเศษสุดนะครับของยุคสมัย ถ้าเช่นนั้นทำไมผู้ชายยุคนั้นจึงนิยมแต่งหน้า เรื่องนี้มีความสัมพันธ์กับความนิยมในยุคนั้นอย่างยิ่งในสังคมจีนยุคราชวงศ์ฮั่น สืบเนื่องมาจากความรุ่งเรืองของลัทธิขงจื้อ กิริยาวาจาของผู้มีการศึกษา ถูกกล่อมเกลาให้เป็นมาตรฐานตามแบบแผนจริยธรรมของลัทธินี้ กรอบแห่งมาตรฐานนี้ก็กำหนดให้คนต้องรักษาคุณธรรม ประเพณีในเรื่องต่างๆ ในทางความคิดต้องยอมรับและก็ปฏิบัติตาม ซานกังหลักทั้งสามก็คือประมุขเป็นหลักของขุนนาง สามีเป็นหลักของภรรยา บิดาเป็นหลักของบุตรนะครับ ยอมรับอำนาจรัฐและก็ลัทธิเทวราชทางการปกครองโดยอัตโนมัติ ห้ามแสดงความเห็นชั่วร้ายนอกรีต พฤติกรรมภายนอกต้องปฏิบัติตามจารีตและก็หลักการทั้งหลายของลัทธิขงจื้อ ห้ามทำตัวตามใจ กล่าวโดยสรุปนะครับ ตามข้อกำหนดดังกล่าว ผู้มีการศึกษาต้องเชื่อฟังกตัญญูต่อบุพการี เคารพรักพี่น้องประหยัดขยัน จงรักภักดีอ่อนน้อมถ่อมตน รักษาจารีต ใฝ่พัฒนาตนให้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม ดังนั้นผู้มีการศึกษาในยุคนี้ส่วนมากจะมีบุคลิกภาพสำรวม วิธีคิดและก็พฤติกรรมของพวกเขาจะมีลักษณะร่วมกันมากต่างกันน้อย แสดงออกถึงลักษณะพิเศษของบุคลิกภาพกลุ่ม ซึ่งขาดความเป็นปัจเจก แต่ทว่าเนื่องจากความเสื่อมโทรมของจักรวรรดิฮั่น มาตรฐานอันค่อนข้างจะแข็งทื่อตายด้านของลัทธิขงจื้อนี้ ค่อยๆถูกละเลยไปและก็ไม่เป็นที่ยอมรับของผู้คน ปัญญาชนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งถึงกับเริ่มคิดที่จะทำลายนะครับกรอบมาตรฐานนี้ โจโฉเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้ประกาศรับสมัครคนของเขาระบุชัดเจนว่า ขอเพียงเก่งก็รับบรรจุ สังคมยุคนั้นตอบสนองเรื่องนี้ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ผู้คนจึงยิ่งไม่อยากรับกรอบมาตรฐานของลัทธิขงจื้อมาจำกัดวิถีชีวิตคน ดังนั้นพฤติกรรมที่ต้องการความเป็นปัจเจกของตนจึงค่อยๆปรากฏ ผู้ชายแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางก็เป็นผลิตผลโดยตรงของค่านิยมดังกล่าวนะครับ